รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The IDOL คนบันดาลใจครับ เช่นเคยนะครับ เราจะมาทำหน้าที่ขับเคลื่อนความฝัน และก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชม ซึ่งในสัปดาห์นี้ครับ ต้องขอบอกว่าแขกรับเชิญของเรานั้นเป็นสุภาพสตรีอีกแล้วนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นสุภาพสตรีที่ไม่ธรรมดาคนหนึ่งครับ เพราะว่าเธอทำให้เรารู้จักกับเธอ พร้อมๆ กับคำคมที่พูดว่า อัจฉริยะสร้างได้ คุณผู้ชมคงรู้สึกเหมือนกับผมแหละครับว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆครับ สิ่งหนึ่งที่ผมกล้าพูดได้นั่นก็คือ ผู้หญิงคนนี้เป็นอัจฉริยะจริง ๆ ครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมเรื่องราวของคุณหนูดี วนิษาเรซกันเลยครับ แอร์ แอล จี Inverter ยิ่งเงียบ ยิ่งประหยัด ยิ่งน่าลงทุน Beauty Drink อยากให้ผู้หญิงดูแลตัวเองจากเซเป้
หนึ่งหนูดีไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนฉลาดขนาดนั้นเลย
ครับ
ทุกคนในโลกนี้เป็นอัจฉริยะได้ ทุกคนมีอัจฉริยภาพอยู่ในตัวอยู่แล้ว จะใช้ไม่ใช้เนี่ยจะเห็นไม่เห็นขึ้นอยู่กับว่ามันมีโอกาสได้ดึงออกมาใช้หรือเปล่า ถ้าพูดว่าหนูดีเป็นทุกคนต้องเป็นหมด ถ้าคนคนหนึ่งเป็นได้คนที่เหลือทั้งโลกต้องเป็นได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปัจจุบันนี้พี่หนูดีทำอะไรบ้างครับ
ปัจจุบันเนี่ยค่ะก็จะมีโรงเรียนคือโรงเรียนวานิสาที่เรานั่งอยู่ด้วยกันตรงนี้ค่ะอันนี้ก็จะสอนเด็ก
ครับ ครับ ซึ่งนั่นเป็นชื่อของพี่หนูดีเลย
ชื่อหนูดีเองเลยแต่นี่ไม่ใช่คนก่อตั้งนะคะ
เออ ครับ
คนก่อตั้งคือคุณแม่ แล้วก็ตอนนั้นเหมือนแม่ที่ลูกสาวจะเข้าโรงเรียนทุกคนเขาก็หาโรงเรียนอนุบาลทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างที่เขาคิดไว้ในใจ
อืม
ก็เลยตั้งเป็นโรงเรียนเล็ก ๆ ขึ้นมา เป็นโรงเรียนที่เด็กไม่ถูกจำกัดนั่ง แล้วก็บังคับให้คัดกอไก่ขอไข่ ซึ่งในสมัยนู้นเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นทั้งหมดแต่แม่เขาไม่อยากได้ตรงนั้น
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าในเมื่อมันไม่มีแต่เขารู้ว่ามันเป็นไปได้
กะคิดว่าจะต้องเป็นอย่างนั้น
ใช่เพื่อให้ลูกตัวเองคนเดียวหนูดียังเห็นภาพวันที่มีโรงเรียนหนแรกเนี่ยก็มีหนูดีกับเพื่อนอีกคน ซึ่งเป็นลูกเพื่อนแม่ไปยืมตัวมาเรียนเพราะตามทฤษฎีเขาบอกเด็กต้องมีกลุ่มเพื่อนใช่ไหมคะไปยืมมาชื่อคุณเต๋า
ครับ
ก็เล่นกางแขนมีครูหนึ่งคนนักเรียนสองคน แล้วในที่สุดมันก็มีลูกเพื่อนมีอะไรเรียนในที่สุดก็เลยกลายเป็นอย่างอย่างที่เห็นก็คือโรงเรียนนี้
ตอนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนวนิสาเนี่ย
ค่ะ
เรียนต่างจากคนที่เรียนโรงเรียนอนุบาลในแบบชั้นเดียวกันทั่วไปไหมครับ
จำได้ว่าเล่นเยอะมากอยู่ในสนามเยอะอยู่ในสวนเยอะไม่รู้สึกว่ากลัวครูรู้สึกว่าเหมือนมีเพื่อนไปไปแล้วมีเพื่อน
คุณครูเป็นเหมือนพี่เลี้ยง
เหมือนมีเพื่อนเล่นไม่เคยถูกบังคับให้เรียนเลยมีแต่มีแต่อยากตื่นเช้ารีบวิ่งไปโรงเรียน
ตอนเด็กๆเรียนในโรงเรียนที่คุณแม่สร้างให้เราเรียนมีโอกาสไหมครับที่ได้ไปเรียนร่วมกับคนอื่นๆ
หนูดีมีเพื่อนที่อยู่นอกโรงเรียนเสมอแต่ว่าทุกครั้งที่ออกไปนอกโรงเรียนเราก็จะได้เห็นอะไรที่ที่มันไม่เหมือนในโรงเรียนเรานะคะตัวอย่างเช่นโรงเรียนหนูดีจนถึงทุกวันนี้กฎก็คือว่าไม่ให้ดูโทรทัศน์และอันนี้มันจะมีงานวิจัยรองรับเยอะมากว่าในการให้เด็กนั่งจ้องจอโทรทัศน์นานๆมันมีผลเสียยังไงกับสมองเด็ก
แล้วพี่หนูดีตอนเด็กๆได้ดูโทรทัศน์ไหมครับ
ไม่ได้ดูเหมือนกัน
อืม
ก็ตอนที่ดีเกิดเนี่ยในบ้านไม่มีโทรทัศน์อยู่เลยแม้แต่เครื่องเดียวแล้วมาโรงเรียนก็ไม่ได้ดูอีกเพราะเป็นกฎของโรงเรียนจนอายุประมาณห้าขวบจำได้ว่ารู้สึกแม่เอาดีไปฝากเลี้ยงไว้บ้านคุณยาย ยายถามว่าหนูดีดูโทรทัศน์ไหมลูกแล้วแทนที่ดีจะตอบว่าไม่ดูค่ะหนูดีถามคุณยายว่า
คืออะไร
ยายแล้วโทรทัศน์คืออะไร ซึ่งคุณยายบอกโอ้รับไม่ได้แม่มารับเย็นนั้นคุณยายบอกเลี้ยงทำไมเลี้ยงลูกบ้านนอกขนาดนี้แบบทำไมโทรทัศน์ไม่มีเงินจะซื้อโทรทัศน์มา
<laughs> ทำไมเธอเอ๊ะโทรทัศน์ยังไม่สอนให้ลูกดูเลยเออแล้วตกลงวันนั้นได้ดูโทรทัศน์ไหมครับ
ใช่ เลยทำนองนั้น ก็ไม่ได้ดูเพราะว่ามันรู้สึกมันไม่สนุกแล้วก็เห็นเด็กๆที่ไปรุมอยู่หน้าโทรทัศน์แล้วหนูก็ไม่เข้าใจว่าแล้วมันสนุกตรงไหนแล้วมันก็เลยเป็นนิสัยที่ติดมากพอเราไม่ดูโทรทัศน์เนี่ยหนึ่งเลยคือพอโตขึ้นเราไม่เสพเสพแล้วมันก็ยังไงก็ไม่ติดพอไม่ติดปั๊บมันเหลือเวลามาทำอะไรเยอะมากอันนึงที่ที่บ้านหนูดีทำกันมากคืออ่านหนังสือเพราะฉะนั้นพอตอนเย็นเนี่ยเราจะมีหนังสือเยอะมากบางทีก็หยิบหนังสือแยกย้ายกันอ่าน ของอันนึงที่ที่บ้านไม่เคยขาดเลยคือเศษกระดาษเยอะมากแล้วก็ปากกาสีดินสอสี
ครับ ครับ
แล้วนี่ก็จะวาดทุกอย่างแล้วก็แปะที่ฝาบ้านเต็มไปหมดบ้านฝาบ้านจะเต็มไปด้วยภาพหนูดี
ชอบวาดรูปเหรอครับ
มากแล้วก็มีอันนึงซึ่งแม่หนูดีบอกว่าดีอายุประมาณหกขวบเนี่ยหนูดีหยุดวาดภาพไปนานมากเลยแล้วแม่ก็มาถามดีว่าทำไมหนูดีไม่วาดภาพแล้วล่ะลูกหนูชอบจะตายอ่ะหนูดีก็บอกว่าอ้าวก็แม่บอกว่าแม่เบื่อแม่ไม่ชอบให้หนูวาดแล้วแม่ก็คิดว่ามันคงเป็นสักเย็นนึง
ครับ
ซึ่งหนูดีต้องไปอาบน้ำละ
ครับ
แล้วก็วาดรูปอยู่แล้วแม่คงเรียกหลายครั้งแล้วดีไม่ลุกแล้วแม่คงจะด้วยอารมณ์ของคนเป็นแม่แล้วหงุดหงิดนะคะก็บอกว่าหนูดีแบบน่ารำคาญมากวาดรูป
อืม
ก็จากวันนั้นไม่เคยหยิบปากกาอีกเลยหนูดีก็เลยมานั่งคิดโอ้บางทีพลพลพ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจแล้วลูกไม่ได้โกรธเลยนะคะเพียงแต่ว่ามันหยุดพฤติกรรมไปเลย
โดนซึมมัน มีชั้นไหนไหมครับที่ออกไปเรียนกับโลกข้างนอกที่ไม่ใช่ภายในบ้าน
มีค่ะคือบ้านหนูดีมีโรงเรียนถึงแค่ประถมหกเพราะฉะนั้นมัธยมหนึ่งจนถึงหลังจากนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือเป็นโลกภายนอกหมดเลย
ในที่โรงเรียนเนี่ยเขาเรียนการศึกษาอีกแบบหนึ่งเจอปัญหาอะไรบ้างครับ
ที่ต้องปรับตัวก็คือว่าเรื่องการตั้งคำถามอย่างเช่นอยู่ในห้องมันจะเป็นลักษณะที่สอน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 ข้อมูลมาแล้วเราก็จำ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 ถึงเวลา เราก็สอบ
เขาไม่ถามเหรอคะเขาจะถามไหมว่าอ่าใครสงสัยยกมือถามได้นะคะอ่า
มีค่ะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่คำถามที่มันขึ้นมาจากเราและการเรียนรู้มันไม่ได้มีคำถามที่เราอยากรู้เป็นตัวนำโครงสร้างมันผิดมันมันมันผิดไปจากที่เคยชินแต่ว่าก็ปรับตัวได้แล้วดีเองก็รู้สึกว่าก็สนุกกับระบบตรงนั้น
เคยสอบตกไหมครับ
เคยสอบตกค่ะ
สอบตกของพี่หนูดีนี่คือยังไงฮะสอบได้คะแนนไม่ดีแล้วเรียกว่าสอบตกหรือเปล่า
ไม่สอบตกเลยค่ะ สมมุติว่าเต็มยี่สิบหนูดีจะได้ครึ่งหนึ่งซึ่งไม่ได้ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งคือสิบคะแนนนะคะครึ่งหนึ่งคือครึ่งคะแนนแบบ ศูนย์จุดห้า เป็นวิชาเคมีเคมี
วิชาอะไรฮะ
<laughs> เพื่อนหนูดีบอกว่าหนูดีอัจฉริยะมากเพราะว่าขนาดเขาหลับตากายังต้องได้คะแนนมากกว่านี้แต่หนูดีแบบลืมตาทำยังได้
เออ
ศูนย์จุดห้า ประทับใจมาก
ทำไมมันได้น้อยอย่างนั้นนะฮะ
<laughs> อาจจะเป็นนิสัยที่ไม่ดีของคนเป็นเด็กด้วยก็คือว่าถ้าเราไม่ชอบครูคนไหนจะต่อต้านวิชานั้นไปเลยคือไม่รับข้อมูลโดดเรียนมั่งอะไรมั่งจนในที่สุดก็คือสอบได้คะแนนไม่ดีเลยแต่ว่าหนูดีมองย้อนกลับไปมันคือพฤติกรรมที่ไม่เป็นมงคลของหนูดีเองไปต่อต้านครูแล้วจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรต้องต่อต้านขนาดนั้น
อ๋อ ครับ
อาจจะเป็นบุคลิกที่เรารู้สึกว่าครูคนนี้ดูดุหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
หนูดีก็เลยคิดว่าจริงๆบุคลิกของครูมีผลนะคะ เด็กไทยทุกคนเข้ามหาวิทยาลัยส่วนใหญ่พ่อแม่ก็ซื้อรถให้เสร็จแล้วเนี่ยพอขับไปถึงมหาวิทยาลัยปั๊บเพื่อนฝรั่งมาถามรถใหม่เหรอใช่รถใหม่เขาก็บอกว่าไม่ละอายใจบ้างเลยเหรอ